จะมาทารถ เดี๋ยวจะมีรถโรงเรียนมาครับ
Thế chúng mày là hết tháng sáu rồi được về.
นี่จะเป็นปั๊มรปภงามอยู่งามอยู่
Thế là kia nó đóng đóng tiền xe chưa?
Đóng với bác rồi mà.
Hả?
Đóng với bác rồi.
Đóng với tao á?
Vâng.
Có vé mới chưa?
Không biết. Tại vì cháu chưa xa bao giờ.
Chưa đi.
Lúc đi đóng tiền với bác là cháu chưa xa bao giờ. รปภถามจ่ายเงินรถแล้ว
Đóng lúc nào?
Đóng với bác rồi mà.
Đóng cho bác cái gì?
Vâng. Đúng rồi.
Nhưng mà không biết có vé chưa nhỉ? Tao làm chưa nhỉ? Rồi. Cho lúc nào ấy thì bác làm.
Vâng.
แบบเฮาบาดนเราไปเฮียนนักเลยเดี๋ยว
นี่จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าเด้อทุกคน นี่สาวการยาของเรา ถ้าขึ้นรถไปลงตัวจริง
คือนอนดีดีคนมาเยี่ยมอยู่แต่ก็ ขึ้นมาปางทำอะไร
ทางนั้นจะเป็นทางหน้าของโรงเรียนเนาะ ทางหน้าของโรงเรียน นี่จะเป็นหอพักของนักศึกษา ลาว และต่างประเทศที่มาเรียนอยู่นี่เนาะ นี่จะเป็นประตูเข้าของโรงเรียน ขึ้นรถ
เอาใส่ใส่อันถุงอีนูอยู่นี่ลงมาจากเผือก ลงไว้
มื้อนี้คนหน่อยเนาะ
คนหน่อยอันนี้แล้ว
นี่จะเป็นทาง ในฮานอยเนาะ นี่คือการ เฮ็ด วัดทดลองเนาะ จะมีเครื่องมืออย่างนี้แหละ กำลังไปกินข้าวเนาะ
แม่คุณเฮ็ดแต่ว่าคิ้วกูโซกโทงใจคันพูดว่ามันบ่เข้าถึงกูโซกโทงใจว่าอู่มึงใส่ทุ่งกู ใส่น้ำแห้งนี่นักนี่ โอ้ เอาเครื่องตัวออกอยู่แล้วความจะมาใส่
นัก นัก
นักนี่
นัก
เต็มแล้วบอลซ่องซ่องถ้าคอมเต็มแล้ว
คอมแด้เพราะว่าแบงค์ได้ไม่อย่างมันอยู่ไม่ยากอยู่ในนี่หมด นี่กำลังกินข้าว กินเยอะแยะมากมาย
ยังมีแล้วบ่
เออนั่งสักท่าก็ได้ อาหารกันจะประมาณนี้เนาะ ข้าวสวย
เห็นแล้วคือมีชนะแล้วเนาะ อยู่บอนวานผ่าอืม เย็นเร็ว สากคอมนะ ไฟเย็นหมด เครือปิดแล้วนะ
เมื่อกี้ลืมปิดเด้
เต็กเขาปิดแล้วก็พับเลยเนี่ย มันยังบ่แล้วอะเนาะ
เออมันยังบ่แล้ว ตัวเองไปพับ
ไปไปอ่านเต็มที่ก็ อ่านในนี้มา งานเขาดูดอะนะหมู ตายแล้วบ่พลาดอันนี้บ่ได้เฮ็ด
มัน มันก็บ่ลงเนาะมันขึ้นกับการเฮา ดูดหั่นน่ะ กับเวลาปล่อยลงมัน ยอดมันลงมันบ่เสมอกันแน่ เป็นจังนั้นได้มันจึงบ่จวนหั่นของแนวหั่นให้สองเทื่อหั่น มันต้องเป๊ะๆ
เรื่องของบอลไหนที่เนาะ พูด เออสองอันถึกแล้ว นำใช่ เพิ่นก็ยังดูดอันนั้นอยู่สูบดูดอันไม้ท่านเดี๋ยวซอย คำลาปิดเอ้า ผิดกับทิกทอกที่แม่มันนึกเขาเกิมไหมอะไรก็โหกแท้
สุดท้ายมันอ่านคืนแล้วมันถูกเด้
ฮึ อืม ยอมมันดู
ยอมเลย
เขายากกันทำมีดเนี่ยนะ
อืม เพราะว่ามันจะใช้ ถึงช้า
แต่ตัวได้เฮ็ดน้อยกว่า เพิ่นมีสิบ โลดูเจ็ดโล
นี่
อืม
นี่เราเฮ็ดหน่อยนะ
เมื่อยเนาะ เมื่อวานกลับไปนอนปวดทิ้งหมด ยืนหมดมือ เมื่อยนั่ง หมากบ่สุก
แบบตอน คั่วคั่วหน่อยนึงแล้วก็ปะเนี่ยแบบ บ่อยากให้มันสุกดีปานใดกินยังกรอบๆอยู่ เมื่อวานก็กินแล้วเปลี่ยนเมนู
ง่วง ดูดูดู โน
นี่ก็จะเป็นการเขียนบทเนาะ สาวกัญญาเขียนบท เขียนด้วยความตั้งใจ กลับแล้วเนาะตอนนี้ ได้เวลากลับ
เหนียวไอ้ตัวนี้ เหนียวไว้เหนียวออก เหนียวโอ้โอ้ ไม่ขาดเหนียว เออ มีก็แบบนี้